อ้าวสวัสดีครับผมก็นี่คือรายการ NaZGaRTV นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา cast เกมครั้งครั้งที่สองแล้ว ซึ่งตัวแรกผมไม่ได้ทดลองไปแล้วก็ออกมา ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ YouTube ก็บั๊กด้วยนะผมก็อัพครั้งแรกก็ ผิดพลาดอะไรขอขอติชม เอ้ย ขอข้อติชมด้วยนะครับผมก็ เราตอนนี้เราอยู่ในเกม OrcsMustDie2 นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็ได้ออกภาคแรกไปแล้วนะฮะ ก็ เราก็มาอยู่กับ เกมนี้นะฮะผม ผมก็จะมาทดลองเล่นให้ดูนะผมก็ผมก็ไม่ได้มาเล่นให้จบแล้วฮะ ก็มาทดลองเล่นว่าเออระบบเกมเป็นยังไงยังไง ส่วนตัวผมก็เล่นได้ไปห้าห้าด่านแล้วนะผม หรือว่าสี่ด่านวะ ด่านที่ห้ายังไม่ได้เล่นเลยอ่าผมผมจะเริ่มแต่ด่านแรกให้ดูนะครับผม เกมนี้นะครับผมเป็นเกมสไตล์ Defense Tower นะครับผม ก็ ตัวเกมก็จะมีระบบต่างๆนะครับผม เช่นที่มันบอก guideline นะฮะ ก็จะมี มุมขวามือนะครับผม ก็จะมี map บอกนะฮะว่า ขอขอประกันภัยนะครับเสียงทีวีเล็ดลอด <coughs> ก็จะมี wave นะครับผม ตรงนี้ที่ลูกศรชี้นะครับว่า wave counter นะครับผมก็จะเป็นจำนวน wave ที่มอนออกมาแต่ละ wave แต่ละรอบนะฮะ แล้วก็จะมี life point นะครับผมก็คือ point ที่มอนเข้าไปใน สถานที่ประตูแสงสว่างของเรานะฮะ ก็ ตรงนี้แหละฮะ ซึ่งเป็น ที่เราต้อง save ไว้อย่างดี ถ้าหมดศูนย์ point เมื่อไหร่แล้วจะ fail ทันที เรียกง่ายว่าเราแพ้นะฮะผม ก็ตรงมุมซ้ายล่างนะครับผมก็จะเป็น คะแนนครับ สกอร์ที่เราฆ่าได้ สามารถเอาไปซื้อของ ไม่ใช่สิ เอามาซื้อของในเกมนะครับผมคือเนี่ยหนึ่งสองสามนี่ก็คือ trap กับ อุปกรณ์กับอ่า weapon ของเรานะครับผม ก็ เรามาดูกันเลยนะผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะอืม
Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more.
นะผมก็ เราก็มาเจอแล้ว ในตัวเกมนะครับผมก็มีอะไรไม่มากนะผมเราก็จะเจอมอนอยู่สองแบบเลยคือ คือด่านแรกๆก็จะเจออยู่สองแบบนะฮะ เราสามารถเลือกอะไรได้หลายอย่างนะครับถ้าเราในอัปเกรดมาอัปเกรดในภายหลัง หรือซื้อมาในภายหลังนะฮะ ซึ่งตอนแรกนี่ผมก็ได้เล่นไปเยอะละ ผมก็จะเอาแค่สามอย่างพอคือหนึ่งคืออะไรอะ แบสอะไรแบรนด์เบสแต่พูดรู้เรื่องเลย ทานะก็คือน้ำมันนะฮะ แล้วก็ Arrow Wall นะครับผม เป็น trap นะฮะ <coughs> โอเคครับ เราจะวาง trap ให้มันหนืดก่อนนะครับผม ก็แล้วก็ตามด้วยเนี่ยฮะ เป็นตัวที่ผสมลงอย่างกลมกลืนมากเลยนะฮะ เราวาง trap เราต้องมีเชื้อเชิงในการวางนะครับผม ไม่ฉะนั้นแล้วก็ เราจะแพ้มันก็ได้นะครับผม แล้วกดเลขหนึ่งมาเพื่อ การฟักอาวุธมานะครับผม ข้อดีเกมนี้คือ เหมือนข้อโกงมากกว่าครับผมคือว่าตัวละครเรา สามารถเนี่ยยิงนะฮะ กระสุนไม่มีหมดครับผม ยิงได้เรื่อยๆครับ ยิงได้ตลอดทั้งเกมนะกด จีนะครับผม ปล่อยออกออกมา รู้เลยครับผม เอ่อก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าตอนนี้ผม สถานที่ผมนั่งเล่นคอมเนี่ยเป็นสถานที่ห้องรับแขกนะผมก็จะมีเสียงทีวีเล็ดลอดออกมาได้นะฮะ ขออภัยด้วยกดที่ซ้ายครับผมยิงปกติครับผมคะแนนก็จะขึ้นตัวละสิบตัวละสิบตัวละสิบนะครับผม สามารถกระโดดได้เดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมาได้นะ ส่วนใหญ่กับดักก็จะเป็นกับดักโง่ๆนะผมทำงานไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ฮะถ้าเราวางไม่ดีมันอยู่ที่คนวางนะคนวางโง่วาง อืมดูเลยครับระบบเกมก็ ค่อนข้างจะเล่นแล้วสบายตานะผมไม่เวียนหัวจนเกินไปถ้าเราไม่วิ่งอย่างนี้นะฮะเวียนหัวแน่ๆนะ ครับผมแล้วก็อายุเยอะ อายุค่อนข้างจะเยอะแล้ว ขึ้นเลขสองแล้วถือว่าเยอะมาก <laughs> นะฮะ ก็ กับดักแล้วแต่ครับผมเราจะวางยังไง ตามสบายเราเลยครับผม จะวางยังไง จะวางอย่างนี้ก็ได้เพื่อให้มันหนืดๆในการเดิน อ่าผมว่าจะวางกับดักโง่นะผมก็ทดลองให้เล่นเฉยๆผมก็ไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากมาย อืมดูดิศัตรูยังไม่มาถึงเลยยิงแล้วอ่ะ <laughs> ศัตรูหมู่คณะนี่เราสามารถกดคลิกขวาโดยการยิงอ่า magic ball ไปนะครับผม เพื่อเป็นการลูกระเบิดนะครับผม เมื่อเรายิง magic ball ไปค่ามานาทางด้านซ้ายมือก็จะลดไปเหมือนกันนะผมแต่ก็แปลกกันนะเพิ่มมาโดยไม่ต้องเก็บนะฮะ ก็เป็นการที่ขี้โกงในระดับหนึ่งนะครับผม อาจจะโกงแรกๆผมผมว่าน่าจะด่านหลังๆนี่เราอาจจะโกงไม่ขึ้นนะฮะ เผลอๆอาจจะไม่ช่วยอะไรไปเลยไม่ได้เลยก็ซ้ำเอ่ออาจจะช่วยไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับผม อ๋อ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  ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอ่า bonus point นะครับผม เอาครับอยากจะอัพอะไรอัพโหลดนะฮะ
Killing season.
Killing season นะฮะ คุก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  นะผมก็เสียงทีวีดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โช โชเขาให้โชเขาให้ โชเขาเกมก็ระบบเกมนี้ก็จะน่าสนใจ ในหลายแบบนะสำหรับคนชอบป้องกันฐานชอบ แกล้ง monster ดูฐานแบบ monster มาไม่ถึงสักทีสะใจสะใจ ก็ ไม่ถึงกับระดับ hardcore อะไรครับผมก็คือเล่นแก้เครียดได้นะผม หรือว่าอาจจะเครียดหนักเลยก็ <laughs> แล้วแต่คนเล่นนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็มีของ drop ให้เก็บได้เรื่อยๆครับ ก็ไม่แน่อาจจะ drop ตามฉากต่างๆ หรือไม่ก็ drop ตามตัวมอนนะครับผมตัวเกมนี้ก็วิ่งได้แทบทุกที่นะครับผม เป็นที่เดียวครับที่เหวครับวิ่งไม่ได้ ตายทันทีนะครับผม เออส่วนประตูนี้คือประตูห้ามมอนเข้านะครับผม ถ้าเข้าไปนี่ตรงเอ่อตรงสกอร์ที่ขึ้นว่าซาวเออยี่สิบนะฮะ ก็จะลดไปเหลือสิบเก้าอะไรประมาณนี้ พยายาม defense ไว้ไม่ให้มันเข้านะฮะ โชว์เอาให้ครับ โชว์ระหว่างเล่นเกมเราก็สามารถซื้อกับดักได้ทันทีนะครับผมไม่ต้องรอ ไม่ต้องไม่ต้องรอจำนวนที่เราต้องปล่อยเอ่อ wave ออกมานะครับผม wave นี่ไม่ใช่มอไซค์นะครับเข้าใจผิดนะฮะ ก็เว้นระยะห่างสักหน่อยนึง หนุดหนุดสักหน่อยนึง อ่ะ หมดแล้ว โอเคครับผม ผมพร้อมแล้ว ผมก็จะกด G เพื่อปล่อย wave สุดท้ายออกมานะครับผม มีสี่ wave เท่านั้นด่านแรก คาดว่ามันคงไม่มาถึงหรอก ถ้ามีความเป็นไปได้นะ ไม่ถึงเนี่ยผมว่าไม่ถึงตรงนี้อ่ะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย <coughs> เออเอออืม อย่าแย้งอะไรเนี่ยอู้อย่าแย้ง อย่าแย้งเด้อ อย่าแย้งมากอย่าแย้ง นะผมชึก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 กำดักก็แรกๆนี่กำดักก็จะทำงานช้าในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเป็นระดับแรกๆไม่อัปเกรดอะไรมากนะฮะ กับดักสามารถอัปเกรดได้นะครับผมอาวุธสามารถอัปเกรดได้นะครับผมเราสามารถซื้อเกียร์ต่างๆ หรือไม่ก็อุปกรณ์เอ่ออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะครับ เข้ามาเพิ่มความสามารถของเรานะครับผม โชว์ขอให้เหลือสุดท้ายละไม่อยากจะช่วยกับดักยิงเลยเหมือนโกงไงไม่รู้แรกๆแต่หลังๆไปก็ช่วยเองนะครับ ปิวไปนู่นแล้ว ก็ระบบแรงดอนะผมพูดง่ายๆผมชอบเรียกว่าศพไหลศพกระเด็นเนี่ยผมชอบมากเลยทุกเกมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมุนจิ้ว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 เนี่ย ส่วนตัวผมนะโอ้จะว่าผมซาดิสไม่ว่าอะไรมันเหมือนยังไง มันปิวลอยละลิ้วอะไรแบบนี้ด้วย ว้าว เย่เย่อ่า จบ chapter แรกไปแล้วครับผม ก็ victory ครับผมได้ระดับห้ากะโหลกนะฮะที่มันขึ้นกะโหลกเดียวคือว่าตอนแรกผมเล่นไม่ครบเองนะฮะ ก็จบผ่านด่านแรกนะครับผมก็จะเป็นฉากแบบนี้นะผม ก็นี่ส่วนนี้ก็จะเป็น continue คือต่อไปเลย retry ไหมไม่เอาละ <laughs> อ่านี่ผมก็จะมาเล่ารายละเอียด spell book นะครับผม เออ spell book นะฮะ Facebook นี่คือ My Gear ครับ My Gear ก็คือของเราที่เราซื้ออยู่แล้ว นี่ผมซื้อไว้นานแล้วล่ะ ตั้งแต่เริ่มเล่นแรกๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวก trap นะครับ คือ trap นี่ก็คือกับดักต่างๆนะผมก็จะมีพวก Paladin Guard Dwarf Guard พวกอะไรมาเนี้ยเราสามารถใช้กระโหลกที่เราผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านนะครับ มาซื้อได้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าปืน พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สามารถอัปเกรดได้นะผมโดยใช้ค่ากระโหลกนะครับผม เนี่ยฮะ กดคลิกอัปเกรดใช้ห้าอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นพวก เอ่อ inventory นะครับผมพวกเอ่ออุปกรณ์ช่วยต่างๆนะครับผมพวก skill passive คือเพิ่มเลือด หรือพวก defense อะไรประมาณนี้นะครับผมพวกเพิ่ม mana ระยะไกลพวก วาง skill support อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็นเครื่องแต่งกายแฟนซีนะครับผม พอทำให้ตัวละครเราดูเท่ขึ้นนะเท่ขึ้น นะครับ จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ในการต่อสู้ trap trap เยอะแยะ trap เยอะมาก และที่สำคัญมันอัปเกรดได้นะครับผม แล้วก็ ก็เกียรหัวกะโหลกมาอัปเกรดกันนะครับผมก็หัวกะโหลกเกมนี้ก็เก็บค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่าในแต่ละด่านนี่ก็ไม่ใช่หมูเหมือนด่านแรกที่ผมเล่นไปข้างต้นนะครับผม เอาละครับผม ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะ ก็ ฝาก เกมนี้แล้วก็ช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นการ cast เกมที่กระตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับผมอาจจะมีเสียงรบกวน อาจจะมีพวก เอ่อ สิ่งที่ไม่เข้าใจผมอธิบายไม่ถูก หรือผมพูดอะไรผิดไปก็ ขอประทานอภัยในณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับผม NaZGaRTV ช่องคนบ้าพลังจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ